ครับสวัสดีครับผมพรชัยไทรงามนะครับ วันนี้ก็มาเปิดแบ่งปันพระที่ทันยุคหลวงพ่อกวยปลุกเสกเหมือนเดิมนะครับ นี่ฮะด้านบนนี้ก็จะเป็นพระสมเด็จหลังพระศิวลีนะครับสององค์นะครับนี่ฮะ นี่องค์แรกก็จะเป็นเนื้อผงใบลานนะครับ นี่ฮะ นี่องค์นี้ก็จะเป็นเนื้อผงสีขาวนะครับเนี่ยหลังพระศิวลีนะครับนี่ให้ทุกท่านดูนะครับ นี่ นี่ก็เขียนณชารีตินะครับนี่ฮะมีอักขระยันต์สี่มุมนะครับ พระศิวลีของหลวงพ่อกวยนะครับ ถือว่าพุทธคุณดีมากนะครับเนี่ยท่านใดสนใจก็ทักกันเข้ามานะครับ วันนี้อาจจะไปเร็วสักหน่อยนะครับเพราะว่า ก็มีพระหลายองค์นะครับนี่ฮะ นี่ก็เป็นพระสมเด็จองค์นี้จะเป็นงิ้วดำนะครับองค์นี้จะเป็นสมเด็จงาแกะนะครับนี่เป็นงานะครับ นี่เนื้องาช้างนะครับอันองค์นี้จะเป็นงิ้วดำนะครับนี่ดูด้านหลังนะครับนี่ฮะบางองค์ก็อาจจะมีรอยจานนะครับบางองค์ก็จะอาจ เป็นจานดินสอก็มีนะครับบางทีก็เลือนเลือนหายไปนะครับ นี่ฮะ นี่ท่านใดสนใจก็ทักกันเข้ามานะครับ นี่ดูทีละสององค์เลยนะครับนี่ฮะ องค์นี้เป็นสมเด็จแหวกม่านนะครับเนี่ยองค์นี้เป็นสมเด็จแหวกม่านองค์นี้พิมพ์ไม่มีรัศมีนะครับพิมพ์สมาธิไม่มีรัศมีนะครับ นี่หลังเรียบ ส่วนองค์นี้นะครับเป็นสมเด็จแหวกม่านพิมพ์อกใหญ่นะครับ เนี่ย รอยสภาพนะครับนี่รอยใช้มานะครับนี่ฮะ นี่องค์นี้นะครับพิมพ์อกใหญ่นะครับแหวกปัญหาแหวกอุปสรรคต่างๆถ้านั่งมารวิชัยนะครับ นี่ฮะรอยเจ้าของเดิมเขาฝนใส่ใส่กรอบสแตนเลสนะครับนี่ฮะ นี่แต่ยังสวยอยู่นะครับเนี่ยท่านใดสนใจก็ทักกันเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ครับมาดูนี่สององค์ล่างนะครับองค์นี้จะเป็นพระศิวลีนะครับ นี่พระศิวลี องค์สีดำนะครับเป็นดินสีดำนะครับนี่ฮะ นี่ด้านหลังเป็นหลังยันตุ๊กตาหรือยันนโมพุทธายะนะครับส่วนองค์นี้นะครับเป็นสมเด็จปกโพนะครับนี่ปกโพฐานฐานนี่จะเป็นขาโต๊ะนะครับนี่ฮะเป็นหลังเรียบนะครับนี่ ปกโพร่มเย็นนะครับนี่พระศิวลีเรื่องเมตตาโชคลาภนะครับนี่ฮะ นี่ แล้วก็มาดูสององค์นี้นะครับนี่ องค์นี้ก็จะเป็น พระสมเด็จเนี่ยฐานสิงห์หรือนั่งสิงห์นะครับนี่ฮะเป็นพระสมเด็จพิมพ์สมาธิ ฐานก็จะเป็นสิงห์เป็นรูปสิงห์นะครับนั่งอยู่บนสิงห์นะครับส่วนองค์นี้นะครับเป็นสมเด็จปกโพย้อยปีหนึ่งสองเนื้อผงพุทธคุณนะครับ นี่ดูด้านหลังนะครับจะเป็นหลังเรียบนะครับนี่ ท่านใดสนใจนะครับก็ทักเข้ามานะครับสิงห์ก็สื่อถึงอำนาจวาสนานะครับปกโพนี่ก็คือปกโพร่มเย็นปกปักรักษา สิงห์ก็คือนั่งอยู่บนสิงห์ก็หมายถึง นั่งอยู่บนฐานอำนาจต่างๆเกี่ยวกับการปกครองปกครองลูกน้องนะครับเนี่ยเป็นใหญ่เป็นโตอะไรทำนองนี้นะครับนี่ท่านใดสนใจก็ทักเข้ามานะครับ มาดูสององค์นี้นะครับนี่ องค์นี้ก็จะเป็นพระสันนะครับพระสันเนื้อดินพระสันนั่งนะครับถ้านั่งมารวิชัยนะครับหลวงพ่อกวยท่านก็จะเอาพระสันกุเก่ามาใส่นะครับ บดใส่เข้าไปด้วยที่หักชำรุดนะครับท่านก็เอา ดินองค์ของพระสันยุคเก่าๆนะครับมาบดใส่เข้าไปด้วยนะครับ นี่ดูความเก่านะครับ พระสันก็ เกี่ยวพุทธคุณจะเด่นทางด้าน คงกระพันชาตรีนะครับนี่ฮะดีมากนะครับ ส่วนองค์นี้จะเป็นพระศิวลีนะครับนี่พระศิวลีพิมพ์เล็กนะครับนี่ฮะ นี่ พิมพ์มีย่ามนะครับองค์นี้นะครับนี่เกี่ยวกับเสน่ห์เมตตาโชคลาภโภคทรัพย์นะครับนี่ขออะไรก็ได้ด้านหลังจะเป็นหลังนิ้วมืออย่างนี้เป็นลายนิ้วมือกดลงไปนะครับ นี่สวยงามนะครับ ครับเดี๋ยวมาดูสององค์ล่างนี่แถวที่สาม องค์นี้จะเป็น ขุนแผนนะครับขุนแผนนั่งกุมารนะครับนี่ฮะถ้านั่งมารวิชัยนะครับขุนแผนนั่งกุมารเนื้อชินสองหน้านะครับดีทางด้านเสน่ห์เมตตานะครับโชคลาภนะครับ องค์นี้จะเป็นพระซุ้มกอนะครับเนี่ยเนื้อผงพุทธคุณนะครับมีกูไว้ไม่จนนะครับนี่ของหลวงพ่อกวยซึ่งเนื้อนี้หายากนะครับนี่เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับ ส่วนใหญ่เราจะเห็นเนื้อสีแดงนะครับนี่ ท่านใดสนใจก็ทักกันเข้ามานะครับ ครับมาดูสององค์นี้นะครับนี่องค์นี้เป็นสีผึ้งนะครับนี่ องค์นี้องค์นี้จะเป็นกุมารทองนะครับนี่ดูทีละสององค์เลยนะครับนี่ สีผึ้งหลวงพ่อกวยนะครับองค์นี้กุมารทองดีทั้งเสน่ห์เมตตาเจรจาค้าขายนะครับนี่ด้านในก็จะมีพระปิดตานะครับ นี่ฮะ สีผึ้งหลวงพ่อกวยนะครับด้านล่างเป็นเลขหนึ่งนะครับนี่ฮะ นี่ด้านในก็จะเป็นตะเพียนเงินตะเพียนทองนะครับนี่ฮะมีลักมีไม้ลักไม้ยมนะครับสาลิกาคู่นะครับแล้วก็จะมีตะกรุดนะครับตะกรุดสามกษัตริย์นะครับ นี่พระปิดตาเนื้อดินเสน่ห์เมตตาโชคลาภเจรจาค้าขายนะครับส่วนองค์นี้นะครับก็จะเป็นกุมารทองอุ้มถุงเงินถุงทองนะครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์เล็กนะครับนี่ด้านหลังจะมีอักขระยันต์อย่างนี้นะครับนี่ฮะ นี่ท่านใดสนใจองค์ไหนก็ทักเข้ามานะครับ แล้วก็มาดูสององค์สุดท้ายนะครับนี่สององค์สุดท้ายเกี่ยวกับเสน่ห์เมตตาองค์นี้ พิมพ์เล็กเหมือนกันนะครับนี่แม่นางกวัก องค์นี้นางกวักนะครับเนื้องิ้วดำนะครับเนี่ยกวักโชคกวักลาภกวักโชคกวักลาภเจรจาค้าขายนะครับองค์นี้จะเป็นพระศิวลีพิมพ์เล็กนะครับนี่ด้านหลัง นี่มีรอยนิ้วมืออย่างนี้นะครับ นี่ท่านใดสนใจนะครับเกี่ยวกับเสน่ห์เมตตาโชคลาภ เจรจาค้าขายนะครับดีมากนะครับพระศิวลีหลวงพ่อกวยหรือแม่นางกวักนะครับอันนี้จะเป็นไม้งิ้วดำนะครับแม่นางกวักนะครับท่านใดสนใจก็ทักกันเข้ามานะครับ ครับสำหรับท่านที่จะติดต่อเช่าบูชานะครับ พระหลวงพ่อกวยนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาเบอร์นี้ได้เลยนะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ เก้า หก หก เจ็ด สาม หนึ่ง หก สอง สี่ นะครับ เบอร์ติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง แปด สี่ หนึ่ง ห้า หก สาม นะครับ และฝากทุกท่านนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ